สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านที่รับชม C.k นกเขาใหญ่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำนกเขาใหญ่นะครับ ให้กับท่านที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมขอแนะนำเป็น ตัวนี้นะครับ นกตัวนี้นะครับเป็น ลูกนกลูกผสมนะครับ ผมเพิ่งจับขึ้นกรงเมื่อวานครับ จับออกจากกรงรวม เนื่องจาก กรงนี้ว่างนะครับ กรงนี้ผมได้แบ่งนก แบ่งนกออกไปแล้วกรงว่างผมถ้ากรงไหนว่าง ผมก็จะจับตัวใหม่ขึ้นมาแทนนะครับ ซึ่งเมื่อวานผมได้จับตัวนี้ขึ้นขึ้นมา พอจับขึ้นมาใส่กรงปุ๊บ ก็ขันเลยนะครับ ปกติผมจะจับนกขึ้นใส่กรงแล้วก็เลี้ยงชำไว้นะครับ ตัวไหนขัน ดีค่อยเอาไปฝึก หรือว่าค่อยถ่ายคลิปลงแบ่งนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ พอเอาใส่เมื่อวานรู้สึกว่าจะเริ่มขันเลย พอมาวันนี้ได้ยินขันบ่อยขันดีแล้วนะครับ ก็เลย จะมาทำการเปิดแบ่งตัวนี้นะครับ ในราคา แบบแบ่งปันนะครับ ตัวนี้เพราะว่าตัวนี้เพิ่งเพิ่งจับขึ้นมาครับ ปกติผมจะ รอฟังรอดูตอนปล่อยคารมตอนคูนะครับ ว่ามีคูอ่างไหม แล้วก็ค่อยพิจารณาตามเกรดนกนะครับ ว่ามีอ่างมีคารมประมาณไหนควรแบ่งราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวนี้ได้ยินแต่เสียงขันโยนนะครับ กับขันเรียก ยังยังไม่เห็นคารมยังไม่ได้ยินเสียงครูนะครับ ก็เลย จะแบ่งปันให้ ในราคา แปดร้อย บาทครับ ตัวนี้ แปดร้อย บาทยังไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ให้ท่านที่สนใจ ได้ไปลุ้นเองนะครับ ว่า จะมีคารมแบบไหน หรือว่าจะมีอ่าง คูอ่างบ้างไหมนะครับ นกตัวนี้ขันหลิ่วเฟืองนะครับ ได้ยินขันโยนแล้ว ขันหลิ่วเฟือง อ่าซึ่งเป็นนกลูกเพาะของผมเองนะครับ พ่อพ่อเป็นหลิ่วตัน แม่ก็หลิ่วตันครับ แต่ว่า ลูกออกมาไม่ตันครับตัวนี้ ขันหลิ่วเฟืองนะครับ หลุดหลุดกุ๊กครับตัวนี้ ก่อนจะไปรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็สำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับผม
แม่ว่าแม่เอาหน่อไม้ลงแบบรักแท้